ตอนนี้ความเชื่อก็คือว่าถ้าเราไม่ได้คณะที่อยู่ในใจ ไม่ได้มหาวิทยาลัยในฝันเนี่ย เด็กพร้อมที่จะเสียเวลา แล้วไปสู้ใหม่ เพื่อไปสอบใหม่อีกครั้งหนึ่ง พี่ถามน้องสดๆในห้องนี้เลยก็ถ้าวันเนี้ยปีเนี้ยน้องติดในคณะที่มันไม่ใช่สำหรับน้องอ่ะน้องจะทำยังไง น้องจะฝืนเรียนต่อไป หรือน้องพร้อมที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ น้องเลือกแบบไหนครับหนึ่งหรือสองอ่ะหนึ่งเรียนต่อไปสองกลับมาใหม่อ่ะพร้อมกันสามสองหนึ่งเลือกสองนะโอ้นี่เสียงไม่มีแตกแตกแถวเลยนะไม่ไม่แตกแถวเลยนะ สมัยพี่เฟนนะ ถ้าพี่เป็นเด็กในรุ่นของน้องเนี่ยนะแม่พี่จะบอกเลย เฟนยังไงก็ติดมาแล้ว มันไม่ได้ติดง่ายๆนะลูก เรียนต่อไปให้มันจบ เดี๋ยวมันก็มีงานทำเอง เนี่ยจะเป็นสิ่งที่พี่จะได้รับจากคนรอบข้าง แต่ทุกวันเนี่ยไม่เชื่อแล้วครับ ถ้าเราจะต้องฝืนไปแล้วต้องไปอยู่กับสิ่งนั้นในสิ่งที่ไม่ชอบไปทั้งชีวิตอะน้องคิดว่าเสียเวลาหนึ่งปีสองปีสามปีอะมาเริ่มต้นใหม่แล้วทำให้ได้อะคุ้มกว่าไหมคุ้มกว่านะ